ขอบคุณมากเราจำได้ขอบคุณมาก ขอบคุณมากขอบคุณมาก
สุขเจริญ
เป็นกำลังใจให้ขอบคุณมาก
ใช่ไหม
ใช่คนนี้
สุขเจริญครับ
คนเดียวถูกป้าย
กล้ามากกล้ามากเก่งมากเก่งมากกับใจ
สุขเจริญครับ รักในหลวงมาก
ใจ
ขอเสียงปรบมือให้กับบอยทัชพงษ์แกดำจากคณะราษฎร
ต้องกราบสวัสดี พี่น้องธรรมศาสตร์ พี่น้องแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม พี่น้องประชาชนทุกท่าน ที่ยังไม่สิ้นหวังและยังสู้ต่อครับขอเสียงตบมือให้กับตัวเองนะครับ ตั้งแต่วันที่สิบสิงหาคม หกสาม แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม ได้เขียนประวัติศาสตร์ที่เขียนด้วยมือและตีนของตัวเองขอเสียงตบมือให้กับแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมและนักศึกษาธรรมศาสตร์ทุกท่านในวันนั้นด้วยครับ ทุกคนได้เขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของการเมืองการปกครองไทย ไม่มีคนบนฟ้าอีกต่อไปมีแต่คนเท่ากันเสมอกันอยู่บนดินณที่นี้ครับ สิบสิงหาคมปีนั้น สร้างความหวังให้กับคนในสังคมไทย เติมเต็มคำว่ามนุษย์เติมเต็มคำว่าคน ไม่มีใครนั่งอยู่บนฟ้าแล้วสั่งการพวกเราอีกต่อไปเพราะเราก็คือคนเหมือนเหมือนกันนั่นคือธรรมศาสตร์ในปีหกสามครับ คุณูปการที่สำคัญ ของการเปิดฟ้า ทลายเพดานทั้งหมดที่กดขี่สังคมไทยมาอย่างยาวนานหลายทศวรรษ ได้ปลดปล่อย พลังของภาคประชาสังคมหลากหลาย ประเด็น ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ของพี่น้องชาติพันธุ์บางกอย ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ของพี่น้องจะนะ ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ของพี่น้องแรงงาน ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ของพี่น้อง แอล จี บี ที คิว พลัส ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้อันหลากหลายไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ของนักเรียน นี่คือสิ่งสำคัญเพราะเราได้ปลดโซ่ตรวนที่มันเป็นต้นตอของปัญหาและมันกดขี่มาอย่างยาวนานและคนได้เห็นว่าปัญหาที่แท้จริงคือฟ้านั่นเองครับพี่น้องครับ เพราะฟ้า ไม่เคย ที่จะเปิดทางให้กับคน ได้เท่ากัน เพราะฟ้า มักจะลิขิตชีวิตของคนใช่ไหมครับพี่น้อง แต่สิบสิงหาคมในปีหกสามได้บอกอย่างชัดเจนว่าความหวังยังมีอยู่และคนนี่แหละจะลิขิตชะตากรรมชีวิตของตัวเองใช่หรือไม่ จากวันนั้นถึงวันนี้ การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างมากมาย คนที่มีอำนาจรัฐเผด็จการอย่างประยุทธ์จันทร์โอชา คนที่สนับสนุนฟ้าให้เหนือกว่าคน พยายามสร้างวาทกรรมต่างๆมากมาย แม้แต่การพยายามครอบงำและสกัดกั้นการเคลื่อนไหวของนักศึกษาในมหาวิทยาลัยต่างๆแม้แต่การใช้อำนาจเผด็จการสกัดนักเรียนที่ลุกขึ้นมาต่อสู้ แม้แต่การสกัดกั้นการเคลื่อนไหวของภาคประชาสังคมในประเด็นต่างๆ แต่รู้ไหมครับ แม้เราจะยังไม่สำเร็จทุกข้อเรียกร้องแต่ไม่ได้หมายความว่าเราแพ้เพราะเราเก็บชัยชนะตามทางมาอย่างมากมายขอเสียงตบมือให้กับพวกเราทุกคนหน่อยครับ อย่างน้อยวันนี้ผมก็ไม่ยืนในโรงหนังและก็มีคนไม่ยืนกับผมด้วย อย่างน้อยวันนี้ก็มีคนตั้งคำถามกับคนที่ไม่เคยให้เงินเราเรียนหนังสือจนจบปริญญาตรีแต่ยังต้องไปรับจากเขาอยู่เพราะมีหลายคนก็ไม่อยากเข้าไปเหมือนกัน นี่พูดด้วยความเคารพ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าใคร แต่เท่าที่ผมจำความได้ พวกเราทุกคนก่อนหน้าปีหกสามก่อนสิบสิงหาคม เราถูกตาหน้าว่านักศึกษาธรรมศาสตร์เหรอยุคนี้เหรอจะไปสนใจปัญหาบ้านเมือง นักเรียนเหรอยุคนี้เหรอจะไปสนใจปัญหาบ้านเมืองวันวันเอาแต่ดูซีรีส์เกาหลีวันวันเอาแต่ดูหนังวันวันเอาแต่รักๆใคร่ๆเด็กยุคสมัยนี้เหรอจะไปสนใจปัญหาบ้านเมืองแต่นี่แหละครับเราได้เขียนประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของเมืองไทยประวัติศาสตร์หน้าใหม่ที่ไม่ได้เขียนด้วยใครสั่งการให้เขียนแต่เราเขียนด้วยหัวใจของเราและความหวังของเราใช่ไหมครับ พวกเราทุกคนโดนดูถูกเหยียดหยาม ผ่านไปจากปีหกสามจนถึงวันนี้เราสร้างปรากฏการณ์การต่อสู้มากมาย เราได้ปลดปล่อยพลังการเคลื่อนไหวของภาคประชาสังคมไม่ว่าจะเป็นประเด็นชาวบ้านเป็นประเด็นชุมชนเป็นประเด็นสิทธิมนุษยชนเราทำให้เขาเห็นว่าความหวังยังมีอยู่เสมอแม้วันนี้เราก็ยังมีความหวังใช่หรือไม่ครับ ขอเสียงคนที่ยังมีความหวังหน่อยครับ ความหวัง คือพลังอันยิ่งใหญ่และสำคัญ ต่อให้รัฐเผด็จการ จะกวาดล้างกวาดจับเรา ยัดมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ยัดข้อหาเป็นกบฏยัดข้อหาทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่รัฐ ยัดข้อหาอ้างยี่ซ่องโจรยัดข้อหาชุมนุมต่างๆแต่ตราบใดที่เรายังมีความหวังเขาก็ปราบเราไม่ได้ใช่หรือไม่ครับ ถ้าปราบได้แล้วจะมีวันนี้ที่มานั่งกันอยู่ตรงนี้ได้หรือไม่ครับ เพราะเรายังอยู่นั่นหมายความว่าความหวังยังมีอยู่เสมอใช่หรือไม่ครับ แม้บางครั้ง เราอาจจะต้องไปร้องไห้คนเดียว เพราะความเหน็ดเหนื่อย เพราะคำถามที่เราถูกบีบ ว่าเมื่อไหร่จะชนะ ต้องบอกตรงๆว่า เราชนะเกินกว่าที่เราคิดอีกครับ เราชนะ ใจ ของคนหลายคนที่ไม่เคย ที่จะเปิดรับฟังเราเราชนะใครหลายคนที่เคยมืดบอดแล้ววันนี้ตาสว่างใช่หรือไม่ครับพี่น้องครับ เราชนะหลายสิ่งหลายอย่างแต่เขาพยายามที่จะสร้างวาทกรรมต่างๆว่า เราแพ้ เราแพ้ ซึ่งไม่จริง สถานการณ์การเมืองตอนนี้ สิ่งที่ต้องจับตาดูให้ดี วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ ถ้าประยุทธ์จันทร์โอชายังอยู่ นั่นหมายความว่าชนชั้นปกครองบ้านเมืองนี้ไม่เห็นหัวเราและดูถูกเหยียดหยามสติปัญญาและความเป็นคนของเราใช่หรือไม่ครับ เราไม่ได้สู้ เพียงแค่จะให้คน ต้องเป็นคน แต่เราสู้เพื่อโอกาสและทางเลือกของเราที่มีมากกว่าหนึ่งทาง หลายคนที่เป็นนักศึกษาอยู่ที่นี่ จบออกไปแล้วเราต้องตั้งคำถามกับตัวเองว่าอนาคตเราจะรอดไหม จบออกไปเราต้องตั้งคำถามกับกับตัวเองว่าไอ้ทางเลือกความใฝ่ฝันและความคิดของเราที่เราอยากทำทำไมเราจึงไม่ได้ทำทำไมจึงต้องมาเรียนอะไรบางอย่างบางครั้งมันฝืนใจเรา เพราะทางเลือกของเรามันไม่มีเพราะชนชั้นปกครองเขาวางโครงสร้างระบบเอาไว้หมดแล้วว่าเมื่อคุณจบมาคุณต้องเป็นแรงงานหรือคุณต้องทำอะไรบางอย่างที่คุณต้องยอมจำนนอยู่ภายใต้ระบบ แต่ปีนี้มันเป็นโอกาส โอกาสทองโอกาสที่สำคัญ โอกาสที่ประวัติศาสตร์ไทย หลายปีสิบปียี่สิบปีมันจึงจะมีสักครั้ง นี่คือโอกาสที่เราจะสร้างการเปลี่ยนแปลงเพราะการเลือกตั้งที่จะถึงครั้งหน้าเราจะไม่ยอมให้มันเป็นการเลือกตั้งเหมือนเดิมใช่ไหมครับพี่น้องครับ สถานการณ์ที่สำคัญต่อจากนี้เราต้องยึดกลุ่มชัยชนะในสนามเลือกตั้งให้ได้ทุกคนถ้าเห็นด้วยช่วยส่งเสียงหน่อยครับ การเลือกตั้งที่จะถึง จะต้องไม่ใช่การเลือกคนที่เป็นตัวแทนแล้วเข้าไปกดขี่เราหรือเลือกคนเข้าไปแล้วกลายเป็นเทพเจ้าที่เราแตะต้องไม่ได้หรือเข้าถึงไม่ได้ใช่หรือไม่ครับ แต่เราต้องเลือกผู้แทนราษฎรที่เป็นผู้แทนของเราจริงๆใช่หรือไม่ เราจะต้องเป็นผู้กำหนดข้อเสนอที่พรรคการเมืองจะต้องนำข้อเสนอของเรา และสิ่งสำคัญเราจะต้องเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มันคือภารกิจของเราใช่ไหมครับพี่น้อง เพราะถ้าเราปล่อย ทุกท่านเห็นไหมฮะ หลายคนตอนนี้ถูกกวาดจับ หลายคนตอนนี้ถูกถอนประกัน แม้ไม่ได้กระทำความผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองหรือแม้ไม่ได้โดนข้อหาหนึ่งหนึ่งสอง เขาพยายามที่จะกวาดล้างเรา ทุกทาง เขาใช้โอกาสที่เราคาดหวังว่าการเลือกตั้งมันจะสร้างการเปลี่ยนแปลงแล้วเราทุกคนก็เชื่อว่าการเปลี่ยนผ่านการเมืองไทยได้ นั่นที่จะเป็นประชาธิปไตยที่สุดนั่นคือการเลือกตั้งใช่ไหมครับพี่น้องครับ แต่ ฝ่ายผู้มีอำนาจรัฐ พยายามฉวยโอกาส ที่เราคาดหวังว่าการเลือกตั้งจะต้องเปลี่ยนแปลงมากวาดจับพวกเราแล้วลดทอนการเคลื่อนไหวบนท้องถนน ผมดีใจ ที่ธรรมศาสตร์และการชุมนุม ได้สร้างและจัดเวทีสิบสิงหาครั้งนี้อีกครั้งหนึ่ง มันคือการบอกว่า หัวใจของเรายังสู้อยู่เหมือนเดิมและยังมีความหวังใช่ไหมครับพี่น้องครับ แล้วเวทีวันนี้ก็บอกได้ว่าต่อจากนี้การต่อสู้ยังคงดำเนินอยู่และจะเข้มข้นมากขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมครับพี่น้องครับ มีคน ที่พยายาม จะอุ้มชูประยุทธ์จันทร์โอชา มีกลุ่มคนที่พยายาม จะทำให้เพดานต่างๆที่เราได้สร้างให้คนเท่ากันมันหายไป ศาลรัฐธรรมนูญ จะเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่จะบอกว่าสรุปแล้วเขาจะเป็นศาลของประชาชนหรือจะเป็นศาลที่อุ้มประยุทธ์ วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหานี้รู้กัน และผมบอกได้เลยว่า ถ้าประยุทธ์จันทร์โอชายังอยู่ ชนชั้นปกครองทั้งหมด เขากำลังดูถูกพวกเราทุกคน เขาไม่สนใจเสียงของเรา ที่เราเสียสละกันมา เพื่อนหลายคนต้องต่อสู้ บนทางเดินของประชาธิปไตยแต่เราก็ถูกทำร้ายใช่ไหมครับพี่น้องครับ เรายอมแลกด้วยต้นทุนทางสังคมทุกอย่างที่เรามี เราสู้อย่างสันติ เราสู้บนวิถีประชาธิปไตยแต่เราก็โดนทำร้ายและกลั่นแกล้งและถูกจับเข้าคุกใช่ไหมครับพี่น้องครับ นักศึกษา หลายคนพยายามที่จะแสดงความคิดเห็นผ่านทางโลกออนไลน์หรือโลกโซเชียลหรือไปร่วมชุมนุม ก็ถูกอาจารย์ที่เป็นทาสของอำมาตย์ทาสของเผด็จการพยายามทำลายความชอบธรรมและบล็อกและข่มขู่เรื่องคะแนนตัดคะแนนหรือข่มขู่ว่ามันไม่ใช่เรื่องของเด็กใช่ไหมครับพี่น้องครับ เขาใช้วิธีการ สกัดกั้นเราทุกทาง แต่ความจริงแล้ว มันสายไปแล้วครับเพราะเราชนะมาเยอะแล้วครับพี่น้องครับตบมือให้ตัวเองหน่อยครับ ไม่ว่าจะมีคนบนฟ้าหรือไม่มีตอนนี้ทุกอย่างมันไปหมดแล้ว เรามาไกลเกินที่เขาจะทำให้เราต้องกลับไปนับหนึ่ง เราทุกคนไม่ได้สร้างความขัดแย้ง เราไม่ใช่ศัตรูเขาไม่ใช่ศัตรูแต่เราคือการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับพี่น้องครับ และไม่มีอะไรมาหยุดการเปลี่ยนแปลงได้ใช่ไหมครับพี่น้องครับ ใครหน้าไหนจะมาหยุดเวลาให้หยุดเดินได้ใช่ไหมครับพี่น้องครับ สุดท้าย ขอให้พวกเราทุกคน ตบมือให้กับ ทุกคนที่อยู่ในเรือนจำนะครับ ขอเสียงตบมือให้กับทะลุแก๊สครับ ขอเสียงตบมือให้กับภาคีไร้นามเพื่อประชาธิปไตยครับ ขอเสียงตบมือให้กับคนที่โดนหนึ่งหนึ่งสองและอยู่ในเรือนจำทุกคนครับ ขอเสียงตบมือให้กับทุกคนที่ต้องติดคุกเพราะเรียกร้องประชาธิปไตยทุกคนครับ เราจะไม่ทอดทิ้งเขาใช่หรือไม่ เราจะต่อสู้ต่อไปใช่หรือไม่ เราจะเปลี่ยนการเลือกตั้งครั้งนี้ให้เป็นของเราใช่หรือไม่ เรายังมีความหวังอยู่ใช่หรือไม่ ศักดินาจงพินาศ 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 ชัยชนะจะเป็นของเราปฏิบัติการครั้งต่อไปยึดการเลือกตั้งให้เป็นชัยชนะของฝ่ายประชาธิปไตยครับสวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งค่ะให้กับพี่บอยทัชพงษ์แกดำจากคณะราษฎร ดังอีกดังอีกดังอีก ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนเลยนะคะตอน
ขอบคุณมากเราจำได้ขอบคุณมาก ขอบคุณมากขอบคุณมาก
สุขเจริญ
เป็นกำลังใจให้ขอบคุณมาก
ใช่ไหม
ใช่คนนี้
สุขเจริญครับ
คนเดียวถูกป้าย
กล้ามากกล้ามากเก่งมากเก่งมากกับใจ
สุขเจริญครับ รักในหลวงมาก ใจ
สุข